Good morning, everyone. Welcome to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูอ้อนอีกแล้วเรายังอยู่เรื่องเดิมนะคะวันนี้ เรายังอยู่ในเรื่องของ jobs job คืออะไรเอ่ยลืมหรือยัง คืออาชีพใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณครูจะมาเพิ่มให้อีก 3-4 อาชีพที่เป็น extreme jobs Extreme job คืออาชีพอะไรเอ่ย คืออาชีพที่แปลกๆ ที่คนไม่ค่อยทำกัน แต่อาชีพนี้ได้เงินเยอะนักเรียนรู้ไหมว่ามีอาชีพอะไรบ้างที่แปลกๆ แล้วก็ได้เงินเยอะ High living คืออะไรคะถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ก่อน ก่อนไปเจอบทอ่านว่าอาชีพไหนที่ได้เงินเยอะไปดูคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ มาดูกันที่คำศัพท์คำแรกนะคะคำศัพท์คำแรกเมื่อคุณครูออกเสียงแล้ว repeat after me repeat after me ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะคำแรก stand still stand still แปลว่าการหยุดนิ่งสังเกตจากรูปไหมอาชีพนี้คืออาชีพอะไร แล้วมันเกี่ยวกับคำศัพท์นี้คำว่า stand still ยังไงเดี๋ยวเราจะเจอในบทอ่านค่ะ ไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันค่ะ คำศัพท์คำที่สองดูจากรูปภาพแล้วคืออะไรเอ่ย มันน่าจะเป็นการแสดงใช่ไหมคะคำศัพท์นี้คือคำว่า sideshow performer sideshow performer คืออะไรเอ่ย sideshow performer คือการแสดงความประหลาดเป็นยังไง อาชีพนี้มีด้วยเหรอเดี๋ยวเราจะได้ดูในบทอ่านค่ะคำศัพท์คำต่อไปดูจากรูปภาพแล้วคือรูปอะไรเอ่ย คล้ายๆตลก คล้ายๆละครใบ้ใช่ไหมคะ เคยเห็นไหม ใครแต่งหน้าแต่งตัวแบบเนี้ยเขาจะไม่พูดกันใช่ไหมคะคือนักแสดงละครใบ้ หรืออาชีพที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องใช้เสียงอาชีพนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกชื่ออาชีพว่า mime mime repeat after me mime mime ก็คืออาชีพที่แสดงโดยที่ไม่ต้องออกเสียงหรือละครใบ้นั่นแหละค่ะ ต่อไปเป็นคำศัพท์คำว่ารอยสัก แน่ผู้ชายต้องชอบแน่ๆเลยใช่ไหมคะ รอยสัก รอยสักภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tattoo tattoo ก็คือรอยสักใช่ไหมคะ ไหนใครมีรอยสัก เป็นยังไงบ้าง คำต่อไปนะคะ ผู้ชายน่าจะชอบแน่ๆเลย คือคำว่ารอยสักรอยสักภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า tattoo tattoo แปลว่ารอยสักนะคะ คำต่อไปเกี่ยวกับอาชีพไหนเอ่ยนักเรียนลองคิดซิอาชีพนี้จะแปลกๆคำศัพท์คำนี้คือ pointed teeth pointed teeth ดูจากรูปภาพแล้วน่าจะหมายความว่าไงคะคือมีฟันที่แหลมหรือมีเขี้ยวค่ะ คำต่อมาคำนี้ก็คล้ายๆคำเมื่อกี้แปลกๆเหมือนกันน่าจะอยู่ในอาชีพไหนเอ่ยคำศัพท์คำนี้คือคำว่า fork tongue fork tongue คือลิ้นเป็นแฉกอ่ะมันมีคนที่เป็นแบบนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในบทอ่านนะคะ คำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าผู้ชมคำว่าผู้ชมภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า audience audience คำต่อไปนะคะคำต่อไปคือคำว่าแกว่ง แกว่งในที่นี้เราใช้ได้กับการทำอะไรการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะเคลื่อนไหวสลับไปมาแกว่งขาแกว่งแขนหรืออย่างในตัวอย่างรูปคุณครูคือแกว่งชิงช้าใช่ไหมคะคือการแกว่งสลับไปมาใช่ไหมภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า swing swing คำศัพท์คำต่อไปนะคะคือคำว่า extend extend คือการขยายออกหรือการขยับออกการแพร่กระจายการไปให้ถึงการไปให้ใกล้ประมาณนี้ค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเจอบทอ่านคุณครูขอฝากคำศัพท์คำสุดท้ายคือคำว่า tolerant tolerant คือคำว่ามีความอดทนหรือการมีการยอมรับความเห็นของคนอื่นนะคะมีความอดทนนี่จะใช้คล้ายๆกับคำว่าอะไรเอ่ยที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วคำว่า patient ใช่ไหมคะที่มีความอดทนทีนี้หลังจากเราเรียนรู้คำศัพท์กันไปประมาณ10คำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะพาไปเจอบทอ่านบทอ่านนี้คุณครูนำมาจากหนังสือเรียนเรานะคะหนังสือ Spark หน้าที่10 page 10 ใครมีหนังสือสามารถนำมาประกอบการเรียนได้นะคะไปดูบทอ่านกันเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูบทอ่านกันนะคะบทอ่านเราคุณครูบอกไปแล้วอยู่ในหน้า10ของหนังสือเรียนเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอแยกเป็นทีละกลุ่มอาชีพแล้วกันบทอ่านของเราคือเกี่ยวกับ extreme job extreme job คืออะไรคุณครูอธิบายไปตอนต้นแล้วคืออาชีพที่มีความน่าสนใจที่มี รายได้สูงและเป็นอาชีพที่คนไม่ค่อยทำแต่เป็นอาชีพที่มีความน่าตื่นเต้นมีความน่าสนใจอยู่ในตัวของมันเอง มาดูกันที่ หน้าที่10ค่ะบทอ่านของเราบทแรกอยู่ในกรอบ A บทอ่านแรกคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วก็จะแปลทีละประโยคนะคะมาดูเริ่มต้นพร้อมกันเลย Christina Clarkson is not an ordinary actress คริสติน่า คลาร์กสันคือชื่อคนใช่ไหมคะชื่อคนน่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคริสติน่า น่าจะเป็นผู้หญิงอ่ะทีนี้ดูรูปภาพประกอบ น่าจะเป็นคนที่สองใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่าคริสติน่าคลาร์กสัน is not มันมีคำว่า not not แปลว่าอะไรคะ แปลว่าไม่ an ordinary actress actress แปลว่าอะไรคะ แปลว่านักแสดง ordinary แปลว่าปกติ คริสติน่าคลาร์กสันไม่ได้เป็นนักแสดงโดยทั่วไปโดยปกติ เพราะอะไรอ่ะไปดูต่อ This is because when she is not working in the theater because แปลว่า เพราะว่า when when คือเมื่อไหร่ she is not working in the theater theater คืออะไรคะ โรงภาพยนตร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไม่ได้ทำงานที่โรงภาพยนตร์ she is standing as still as a statue on a busy street. Standing แปลว่าอะไรคะ stand stand up standing แปลว่ายืนใช่ไหมคะ เธอไปยืน as still as a s s t I l l a s as still as still แปลว่าอยู่นิ่งอยู่กับที่ เธอไปยืนนิ่ง ๆ แล้วก็คำว่า statue statue คืออะไรเอ่ย คือรูปปั้น อ่ะ เธอไปยืนเป็นคนนิ่ง ๆ ทำตัวนิ่ง ๆ คล้าย ๆ รูปปั้น on a busy street busy street คืออะไรคะ คือถนนที่มันวุ่นวาย เอาทำไมเธอไปยืนอยู่นั่นล่ะ สงสัยไหม แล้วเขายังเล่าต่อไปอีกว่า It take about 50 minutes for Christina to cover her skin with body paint to become a living statue. เขาอธิบายต่อไปอีกว่า เธอเนี่ย คริสติน่าเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 90 นาทีในการ cover her skin cover her skin skin แปลว่าอะไรคะ skin คือผิวหนังใช่ไหม cover คือปกคลุมหรืออาจทาผิวหนังนั่นแหละ with body paint body paint ก็คือการวาดภาพลงบนผิวหนังใช่ไหมคะ to become a living statue become แปลว่ากลายเป็นอ่ะ เธอใช้เวลามากกว่าประมาณ 90 นาที ในการแต่งตัวในการระบายสีบนตัวเอง เพื่อให้ได้งานอีกอาชีพหนึ่งนอกเหนือจากนักแสดงในโรงภาพยนตร์คือ living statue artist ก็คืออะไรคะอ่ะตามหัวเรื่องของคุณครูหน้านี้เลยอ่ะศิลปินรูปปั้นมีชีวิตไหนนักเรียนเคยเห็นไหมเป็นยังไง คนที่ไปยืนแข็งๆตามท้องถนนนะคะไว้ให้คนทั่วไปได้มาถ่ายรูปบ้างทำกิจกรรมต่างๆด้วย แต่เขาจะทำยังไง เขาจะยืนแค่ยืนเฉยๆ ยืนทำตัวเหมือนรูปปั้นใช่ไหมคะทำตัวเหมือนสิ่งไม่มีชีวิต แต่จริงๆ เขามีชีวิตอ่ะอาชีพนี้เขาเรียกอาชีพนี้ว่า living statue artist living statue artist ก็คือศิลปินรูปปั้นมีชีวิตอ่ะเราจบไปแล้วบทอ่านของ A ใช่ไหมคะ บทอ่านหนึ่งของหน้า 10 เรารู้แล้วว่า extreme job อาชีพแรกคืออาชีพอะไรอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูพาไปต่ออาชีพที่ 2 กันเลยค่ะ มาดูกันที่บทอ่านหัวข้อต่อไปคือหัวข้อ B นะคะExtreme Job ตัวต่อไปคือ Sideshow Performer Sideshow Performer เหลือ2รูป รูปหมาสีส้มๆข้างบนกับรูปคนสีเขียวๆ ทายซิ มันจะเป็นรูปไหนในหน้า10เรามาดูบทอ่านกันก่อน บทอ่านมีอยู่ว่า Eric Spark is a sideshow performer คนคนนี้เขาชื่อว่า Eric Spark เขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ is a sideshow performer sideshow performer ก็คือนักแสดงการแสดงความประหลาด แล้วเขายังบอกต่อไปด้วยว่า he has green tattoo all over his body to look like a lizard. He has green tattoo green แปลว่าสีอะไรคะ สีเขียว เขามีรอยสักสีเขียว all over his body all over คือทั่วทั้งร่างกายเลย เพื่อให้ look like look like แปลว่าดูเหมือน a lizard lizard คืออะไรเอ่ย คือกิ้งก่าค่ะ แล้วบทอ่านยังบอกต่อไปอีกว่า he also has pointed teeth and forked tongue pointed teeth คืออะไร pointed teeth คุณครูสอนไปเมื่อกี้ คือฟันที่เป็นเขี้ยวใช่ไหมคะ and forked tongue fork ก็คือส้อมนั่นเอง tongue แปลว่าลิ้นก็คือลิ้นที่เป็นแฉกแล้วจะบอกว่า the lizard man as they call him ก็คือมีคนนะเรียกผู้ชายคนนี้ว่า the lizard man lizard แปลว่ากิ้งก่าใช่ไหมคะ คุณครูบอกเมื่อกี้ก็คือมนุษย์กิ้งก่ามีแต่คนเรียกเขาว่ามนุษย์กิ้งก่า perform all over the world ไปแสดงทั่วโลกเลย ไปมีการทำโชว์ ไปโชว์ตัวเองทั่วโลกเลย ทั่วประเทศเลย and shock the audience with his appearance and shock the audience with his appearance และทำให้ audience แปลว่าอะไรคะ ผู้ชมหรือคนดู shock shock ก็เนี่ย shock แปลตามตัวเลยคือตกใจหรือประหลาดใจ with his appearance ก็คือตกใจกับรูปร่างของเขาค่ะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่แสดงความประหลาดใช่ไหมคะ มีอาชีพที่อันไหนที่แสดงความประหลาดบ้าง นึกออกไหมนักเรียน นักเรียนนึกออกไหมคะว่าอย่างเช่น เด็กแฝดหรืออะไรเงี้ยก็เป็นนี่ได้ หรือมนุษย์ที่มีหัวเป็นเข็มหมุด หรือผู้หญิงที่มีเคราอย่างเงี้ย ก็ถือเป็น sideshow performer คืออาชีพที่แสดงความประหลาดนั่นเองค่ะมาถึงบทอ่านบทสุดท้ายของหน้า 10 แล้ว Extreme Job ตัวสุดท้ายของหนังสือเรียนเรา คืออะไรเอ่ย เหลือรูปตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม บทอ่าน C แล้วเหลือรูปตัวอะไร รูปที่1ใช่ไหมคะ รูปหมาสีส้มๆ หมาตัวนี้ชื่ออะไรไหนใครจำได้ ชื่ออะไรเอ่ย ไปดูในบทอ่านกันเลยค่ะ บทอ่านคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ When Joe Atkins arrived at work เมื่อไรที่ Joe Atkins ก็คือชื่อคนใช่ไหมคะ คนนี้ชื่อ Joe arrive at work arrive แปลว่าไปถึงที่ work ก็คือที่ทำงาน He goes to dressing room เขาไปที่ห้องแต่งตัว to change into his work clothes change แปลว่าเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย For the next 8 hours หลังจากนั้น 8 ชั่วโมง He wears a furry costume and his heavy mask over his head 8 ชั่วโมงหลังจากนั้นเขาทำอะไร He wears a furry costume furry แปลว่าขนขน costume แปลว่าเครื่องแต่งกาย เขาสวมเสื้อขนต่างขนสัตว์หรือขนอะไรสักอย่างหนึ่ง and a huge heavy mask mask ก็คืออะไรคะ ตอนนี้เราคุ้นกันมากเลย mask mask คือหน้ากากใช่ไหมคะ huge huge แปลว่าใหญ่มาก ใหญ่มหึมา heavy แปลว่าหนัก huge heavy mask ก็คือใส่หน้ากากอันที่ใหญ่และหนักมาก over his head over his head head คืออะไรคะ head คือหัวใส่ไว้ที่หัวใช่ไหมหลังจากใส่ที่หัวแล้วบทอ่านบอกต่อไปว่า Joe is the Disney character Pluto เรารู้ชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าหมาสีส้มๆตัวนั้นชื่อว่า Pluto เป็นอะไรเอ่ย เป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องหนังเรื่องดิสนีย์ในของดิสนีย์ใช่ไหมนักเรียนเคยดูการ์ตูนไหมดิสนีย์มีหมาที่ชื่อว่าพลูโต แล้วเขายังบอกต่อว่า and he worked at Disney World in Florida และเขาทำงานที่ฟลอริดาดิสนีย์เวิลด์ที่ฟลอริดาไหนมันเป็นอะไรเอ่ย มันเป็นสวนสนุกมีเครื่องเล่นมากมายเลย และบทอ่านยังบอกไปว่า before he left the dressing room หลังก่อนbefore he left the dressing room คือ before แปลว่าก่อนใช่ไหมคะ ก่อน he leave ก็คือก่อนที่เขาจะออกจากห้องแต่งตัวเนี่ย เขาจะ he say to another character เขาจะพูดกับตัวละครอื่นๆว่า have a nice day have a nice day have a nice day คือขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี หลังจากนั้นบทอ่านเลยบอกต่อว่า he know that he cannot speak to anyone later because Disney character must not speak to the visitor and they have to be good at mime คืออะไรคะ He know that เขารู้ว่า he cannot speak cannot คือไม่สามารถ เขาไม่สามารถที่จะ speak คือพูด to anyone later ก็คือเขาจะตัวละครเนี่ยจะไม่ได้พูดกับใครเลย เพราะว่า because Disney character ก็คือตัวละครของดิสนีย์เนี่ย must not speak to visitor must not แปลว่าจะต้องไม่พูดกับ visitor visitor คือผู้ที่มาเยี่ยมชมหรือนักท่องเที่ยวนั่นแหละค่ะ and they have to be good at mime มาคุณครูสอนไปแล้วคำศัพท์คำข้างบนเลยนักแสดงละครใบ้ใช่ไหมคะ ก็คือเขาจะต้องทำตัวเหมือนเป็นใบ้ให้เป็นเนียนมากที่สุดดีมากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นบทอ่านพูดต่ออีกว่า Joe then make his way to Cafe Mickey to welcome the visitor หลังจากโจออกมาจากห้องแต่งตัว dressing room ใช่ไหมคะ make his way ก็คือเดินไปทำงานเนี่ยที่ Mickey Cafe คาเฟ่มิกกี้คือคาเฟ่เกี่ยวกับมิกกี้เมาส์ใช่ไหม เพราะพลูโตเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องมิกกี้เมาส์ใช่ไหมคะ เพื่อ to welcome visitor เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วบทอ่านบอกว่า he walks slowly and carefully doesn't swing his arm or leg เขาเดินอย่าง slowly คืออะไรอย่างช้าๆ และ and คือ carefully คืออะไรคะ careful ระมัดระวังเป็นอย่างมาก doesn't swing his arm or leg พยายามที่จะไม่ swing คืออะไรคุณครูบอกไปแล้ว ไม่แกว่งแขนหรือขา He must be careful and remember that his body is at least double his normal size. He must be carefully คือเขาจะต้องใช่ไหมคะ must แปลว่าจะต้อง careful ก็คือระมัดระวัง and remember ก็คือและจะต้องจำไว้ว่า his body ร่างกายของเขา is at least double his normal size double แปลว่าอะไรเอ่ย double แปลว่าคูณ 2 หรือ 2 เท่าใช่ไหมคะ ร่างกายของเขามีขนาด size มีขนาดเป็น double ก็คือมีขนาดใหญ่เป็น 2 เท่ากว่าคนปกติ แล้วบทอ่านนี้ยังเล่าต่อไปถึงสถานการณ์หนึ่งคืออะไรเอ่ยไปดูกัน One little girl looked frightened so Pluto doesn't get too close. มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งรู้สึกหวาดกลัวมากเลย เขาเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้พลูโต ไม่กล้าเข้าใกล้หุ่นนะเนี่ยนักแสดงคนนี้เลย ทีเนี้ยคนที่ใส่หุ่นชื่ออะไรคะ ลืมหรือยัง ชื่อโจใช่ไหมคะ Joe slowly extend his hand to her parent. จอห์นเลย slowly extend extend คืออะไร ค่อยๆ ขยับเข้าไปหาอย่าง slowly อย่างช้าๆ เข้าไปพยายามจับมือกับพ่อของแม่ของเธอใช่ไหมคะ So the little girl can see that he is friendly.
So the little girl can see that he is friendly. เด็กผู้หญิงเด็ก a little girl ใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิง can see เลยเห็นว่าเขาดู friendly friendly ก็คือเป็นมิตร One of the most important quality of people working as a Disney character is to be patient with children and extremely tolerant. One of the most important quality คุณลักษณะหรือลักษณะพิเศษของอาชีพเนี่ยที่สำคัญที่สุดในการทำงานทำอาชีพนี้คือทำอาชีพ Disney Character คืออะไรคะทำงานเกี่ยวกับตัวละครเป็นละครใบ้ของดิสนีย์เนี่ยคือ patient คืออดทนต่อเด็กก็คือเด็กเขาอาจจะมีความหวาดกลัวใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะมี double size เพราะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าคนปกติเป็นพิเศษใช่ไหมคะ และเนี่ยต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากในการค่อยๆทำให้เด็กเขามีความคุ้นเคยหรือเขาไม่กลัวเรา Very soon the little girl is smiling and enjoying breakfast with her new furry friend. Very soon คือหลังจากนั้นไม่นาน The little girl is smiling. Smile คืออะไรคะ smile smile คือยิ้ม เด็กผู้หญิงคนนั้นยิ้ม และ enjoy breakfast ก็คือกินอาหารอย่างมีความสุขกับ new furry friend furry คืออะไรนะเมื่อกี้คือขนอ่ะ กับเพื่อนคนใหม่ของเธออ่ะ บทอ่านจบไปแล้วในหน้า 10 ทั้ง 3 อาชีพ 3 อาชีพนี้มีภาพให้ดูแล้วว่าเกี่ยวกับยังไงบ้าง อาชีพหนึ่งอาชีพแรกที่ครูพูดไปคือเป็นศิลปินรูปปั้นที่ทำตัวเหมือนคนไม่มีชีวิตใช่ไหมคะอ่ะ คืออะไรเอ่ย living statue artist ใช่ไหม อาชีพที่ 2 คือคนสีเขียวๆ คืออะไรคะ Sideshow performer ใช่ไหม ส่วนอาชีพที่ 3 คือ mime คือนักแสดงละครใบ้หรือคนที่จะไม่พูดเวลาทำการแสดงอ่ะ ทีนี้เราเรียนบทอ่านครบทั้ง 3 อาชีพแล้ว เดี๋ยวไปดูกิจกรรมที่คุณครูจะให้ทำวันนี้กันเลยค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะที่จะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาทำกิจกรรมแรกเรามีทั้งหมด 2 กิจกรรมนะคะ 2 กิจกรรม กิจกรรมแรกคือ complete the gaps gap ก็คือช่องว่าง ให้นักเรียนนำคำศัพท์ในกรอบสีเขียวๆเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายที่สมบูรณ์ที่สุดอ่ะ นักเรียนคนไหนมีหนังสือเรียนสามารถเปิดหนังสือไปที่หน้า 11 ได้เลยนะคะอ่ะงานชิ้นที่ 1 นี้มีทั้งหมด 12 ข้อ ให้นำคำศัพท์มาเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์อ่ะ คุณครูยกตัวอย่าง 1 ข้อ อย่างข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขามีคำว่า stand แล้วเขาก็ dot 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 ก็คือจุดๆๆไว้ใช่ไหมคะคำว่า stand เนี่ยเราเอาคำไหนมาต่อท้าย จากคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ หรือจากบทอ่านเมื่อกี้นี้นี่แหละอ่ะ ก็จะเป็นว่าข้อที่ 1 เอาอะไรเอ่ย stand still Stand still ใช่ไหมคะอ่ะ stand still คือ vocabulary คือคำศัพท์คำแรกที่คุณครูสอนไปเลยคืออะไร การอยู่เฉยๆอยู่หรืออยู่นิ่งๆ ใช่ไหมคะอ่ะเมื่อนักเรียนเติมคำศัพท์ทั้ง 12 ข้อเสร็จแล้ว ให้นักเรียนแปลความหมายด้วยนะคะคุณครูเชื่อว่าทำได้ไปดูกิจกรรมที่ 2 กันเลยค่ะ มาดูกันที่กิจกรรมที่ 2 นะคะ คือ read and answer หลังจากเราเรียนบทอ่านหน้า 10 กันไปแล้วใช่ไหม มีอาชีพกี่อาชีพ มีคนกี่คนเอ่ย มี 3 อาชีพกับคน 3 คนใช่ไหมคะอ่ะวันนี้คุณครูเลยถอดบทอ่านมาให้นักเรียน 7 ข้ออ่ะ7 ข้อฝั่งขวามือ ถ้านักเรียนคนไหนมีหนังสือนะคะ เปิดไปที่หน้า 11 ได้นะคะอ่ะ เหมือนกันเลย 7 ข้อนี้ 7 ข้อนี้คือเนื้อหาในบทอ่านที่เราอ่านไปเมื่อกี้นี่แหละในหน้า 10 ทีนี้คุณครูต้องการให้นักเรียนดูว่า 1-7 เนี่ย ข้อ 1-7 มันตรงกับอาชีพไหน อย่างข้อ 1 can move at work move แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าเคลื่อนที่ can ก็คือ cannot ใช่ไหมคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ขณะทำงาน ข้อที่ 1 เนี่ย อาชีพเป็นอาชีพไหน ข้อ คริสติน่าหรืออีริกหรือโจ ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยในระหว่างทำงาน หรือข้อที่ 2 คุณครูแปลให้ change their appearance คือเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนลักษณะ หรือข้อ 3 look like a lizard คืออะไรเอ่ย เราเรียนมาหมดแล้ว ข้อ 1-7 ก่อนอื่นคือให้นักเรียนแปลความหมายนะคะว่า 1-7 แปลว่าอะไร แล้วให้นักเรียนดูว่ามันไปเชื่อมโยงกับคนไหน คนชื่อคริสติน่า หรือคนชื่ออีริก หรือคนชื่อโจ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจกลับไปดูที่บทอ่านนะคะ ในหน้า 10 ในหนังสือเรียน คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะทำงานทั้ง2ชิ้นงานได้ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ Good luck.